สวัสดีครับเจอกันกับ NEP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าเจ้าตัว sig sauer P365 เจ้าตัวนี้นะครับสามารถติดไฟฉายติดเลเซอร์หรือติดอุปกรณ์เสริมอื่นๆได้หรือไม่นะครับเดี๋ยว EP นี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูกันว่าผมติดเจ้าตัวไฟฉาย Olight ตัวนี้เข้าไปได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงไปรับชมด้วยกันเลยครับ เอาละครับทุกคนหลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมได้ไฟฉายของ Olight มานะครับแล้วก็ได้ติดกับ เจ้าตัว Glock 19 ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาติดกับเจ้าตัวนี้ให้ดูนะครับ sig sauer P365 นะครับสำหรับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าติดได้หรือเปล่านะครับทำไมรางมันไม่เหมือนกันเลยรางไม่รองรับกันเลยนะครับ มันก็จริงนะครับตัวนี้ sig sauer P365 ติดกับ Olight ไม่ได้นะครับเพราะว่า รางเนี่ยมันคนความสูงนะครับมันไม่ได้นะครับตัวนี้ สังเกตได้เลยนะครับ จะติดยังไงก็ไม่ได้นะครับความสูงไม่ได้นะครับตรงนี้ ผมมีวิธีการนะครับก็คือผมไปสั่งเจ้าตัว รางตัวนี้นะครับมาใช้กับ sig sauer P365 นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาติดให้ดูกันนะครับว่าติดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดไฟพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของเจ้าตัวรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ได้มานะครับ ด้านในของเราจะมีตัวรางนะครับ2ชิ้นแล้วก็น็อตแล้วก็มีประแจ มาให้นะครับนี่เราติดไปเลย ติดดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใส่เข้าไปเลย เขาจะทำร่องตัวนี้ไว้นะครับสำหรับตัวน็อตนะครับลองสังเกตดีว่ามันจะมีทาง ของใครของมันอยู่นะครับใส่ไปอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ใส่เจ้าตัว นี่นะครับขันน็อตเข้าไปนะครับ ขันน็อตเข้าไปเรียบร้อย โอเคครับโอเค นี่นะครับหลังจาก ที่เราขันน็อตไปเรียบร้อยแล้วหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาเต็มๆนะครับนี่นะครับ ผมว่าได้ดูเผินๆเนี่ยคล้ายๆ sig sauer P320 เหมือนกันนะครับ ดูทางฝั่งรางด้านหน้านะครับเนี่ยจะคล้ายๆ sig sauer P320 ผสมกับ P365 เข้าด้วยกันนะครับ หลังจากที่ติดรางไปแล้วนะครับอันนี้ รู้สึกว่าจะติดได้หลายอย่างนะครับไม่จำเป็นต้องไปติด ของ ที่เฉพาะ SIG แล้วนะครับก็คือจะติดไฟฉายของ Olight หรือว่าของค่ายอื่นๆเนี่ยก็ย่อมได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดให้ดูเลยนะว่าใส่รางเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะติดไฟฉายได้หรือไม่ครับ นี่ไงครับสามารถติดได้พอดีเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ sig sauer P365 กับไฟฉาย Olight นะครับตัวนี้ นี่สวยงามเลยทีเดียวครับ อันนี้มาแนะนำกันสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะติดรางนะครับ อยากจะติดไฟฉายยี่ห้ออื่นๆบ้างบางครั้งไฟฉายที่ใช้อยู่อาจจะเล็กนะครับไม่เหมาะสมอยากจะใช้ไฟฉายที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับเพื่อคุณภาพในการใช้ที่ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับการใช้งาน ไฟฉายของ Olight นะครับสว่างมากนะครับดูสิ ครับก็ติดเรียบร้อยนะครับเจ้าตัวไฟฉาย Olight นะครับติดกับ sig sauer P365 อันนี้สามารถติดได้นะครับหลังจากที่เพิ่มเจ้าตัวรางตัวนี้เข้าไปนะครับก็จะสามารถติดไฟฉายหรือเพื่อนๆอยากจะติดไฟฉายยี่ห้ออื่นๆเนี่ยก็สามารถติดได้นะครับเพราะว่ารางตัวนี้เนี่ยครอบคลุมในหลายยี่ห้อนะครับครอบคลุมในหลายอุปกรณ์นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็เป็น EP สั้นๆนะครับมีประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ